กองทัพประกาศส่ง F สิบหก เสิร์ฟไข่ยักษ์เป็นอาหารเช้าให้ทหารเขมรไปเรียบร้อยค่ะ แล้วบอกเลยว่ารอบนี้รัฐบาลสั่งการให้กองทัพจัดให้จบทวงคืนศักดิ์ศรีของคนไทย กลับคืนมาให้ได้ ล่าสุดเพจ Army Military Force โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าวินาที F สิบหก
กัมพูชาได้ใช้คาสิโนแห่งนี้เป็นฐานทหารและซ่อนอาวุธหนัก ซึ่งกัมพูชากำลังเตรียมการนำไปถ
ใช้โจมตีพลเรือนที่เป็นเป้าหมายในพื้นที่ลึกของไทย ขณะที่กองทัพภาคต่อที่สองได้ไล่เรียงทำลายกองทัพเขมรเปิดฉากยิงใส่ไทยไม่หยุดตั้งแต่ช่วงกลาง คืนจนกระทั่งเช้ามืดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันค่ะ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ขอชี้แจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห่วงเวลา ศูนย์หก ธันวาดังนี้
เวลา ศูนย์สามนาฬิกาตี ปรากฏภาพข่าวฝ่ายกัมพูชากำหนดเป้าหมายอาวุธยิงสนับสนุนมายังพื้นที่ท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์
เวลาสารห้ากุมภา ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธยิงมายังแนววางกำลังของฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอ่านม้า
ฝ่ายเรา ทำการยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะ กำลังพลปลอดภัย
เวลา ศูนย์หก กังกาที ฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธวิถีโค้งระดมยิงต่อฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอ่านม้า
สำหรับการอพยพประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดน มีประชาชนในพื้นที่อำเภอตามแนวชายแดนอพยพออกจากพื้นที่แล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบ
มีผู้ลงทะเบียนเข้าศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน สามพันห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม ราย คาดว่าประชาชนบางส่วนเดินทางไปพักอาศัยที่บ้านญาติ
ที่เหลืออยู่ระหว่างการเดินทางเคลื่อนย้ายในระหว่างการอพยพ มีประชาชนเสียชีวิตหนึ่งรายด้วยโรคประจำตัวในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กองทัพภาคที่สองจะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง
ขอความร่วมมือให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานหลัก และขอยืนยันว่ากองทัพภาคที่สองจะยังคงปฏิบัติภารกิจ ขอบคุณครับ
ล่าสุดทบเผยเขมรห้าวเปิด ห้า จุดปะทะใหญ่เพิ่ม ช่องอ่านม้าห้วยตามาเรีย ปราสาทคณา ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือง เร่งใช้จรวดยิงสนามบินบุรีรัมย์โรงพยาบาลปราสาท พร้อมชี้แจง F16 ต้องทำลายอาวุธยิงสนับสนุนที่ทำร้ายกำลังพล
และป้องกันประชา หลังทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนาย และคาดว่าจะเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนาย และบาดเจ็บแปดนาย
ชี้ถล่มคาสิโน เพราะเป็นที่บัญชาการทางทหาร และโดรนของเขมรยืนยันเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลัก
มีความแม่นยำจำกัดวงได้ ซึ่งการใช้อาวุธตอบโต้นะครับยังคงเป็นไปตาม แผนการเผชิญเหตุ นะฮะเฉพาะพื้นที่นะครับหลักๆก็เพื่อต้องการให้ เจตนา ใช้อาวุธนะที่กระทำต่อฝ่ายไทยนั้นเนี่ย จำเป็นต้องใช้หลักการป้องกันตัวนะครับในกรอบของกฎการใช้กำลังนะครับ ซึ่งโดยสรุปก็คือการตอบโต้ของฝ่ายไทยนั้นก็คงเป็นไปตาม การเผชิญเหตุนะที่เกิดขึ้นในเฉพาะพื้นที่นั้นๆ
สำหรับแล้วก็จากการตรวจสอบนะข้อมูลทางด้านการข่าวก็ยังพบว่าทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมของกำลังพล แล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนเพิ่มเติมนะเข้ามาในพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ
รวมถึง มีแนวโน้มว่าทางกัมพูชามีการระบุพิกัดนะครับการใช้อาวุธระยะไกล มายังพื้นที่ตอนในนะครับ
ครอบคลุมพื้นที่ใกล้ สนามบิน บุรีรัมย์นะครับรวมถึงบริเวณพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลในอำเภอปราสาทนะครับ
นะครับ ซึ่งพื้นที่เหล่านั้นอยู่ห่างจากชายแดนถึงสามสิบกิโลเมตรนะครับ นี้สำหรับบรรยากาศและก็ท่าทีของ กัมพูชาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่า กัมพูชาเองเนี่ย มักจะละเมิดในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอด นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแอบใช้ทุ่นระเบิดนะครับ ในบริเวณพื้นที่ชายแดน
หรือในบริเวณพื้นที่ที่ฝ่ายไทยนั้น จะต้องใช้หรือจะต้องเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยจะต้อง ปฏิบัติงานนะครับ
แล้วก็จากพื้นจากภารกิจในเรื่องของการ การเคลียร์หรือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่นะครับ
รวมถึงการปรับปรุงเส้นทางนะครับของฝ่ายไทยนั้นก็มักจะถูกขัดขวางหรือไม่ได้รับความร่วมมือนะครับอย่างจริงจังนะครับทั้งนี้นะครับเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทางกัมพูชาอาจจะต้องการให้ กำลังพลทหารฝ่ายไทยนะครับได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดเหล่านั้นนะครับ
ต่อมาก็เรื่องการปฏิบัตินะที่สำคัญในห้วงเย็นเมื่อวานนะครับทางกองทัพภาคที่สองก็ คำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็จะมีการ เร่งอพยพนะครับซึ่งการดำเนินการนั้นเป็นการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหลังนะครับ
ซึ่งกองทัพภาคที่สองเองได้มีการประสานกับทางฝ่ายปกครอง แล้วก็ฝ่ายท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะดำเนินการอพยพนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้นะครับในช่วงกลางดึกนะในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับมีการยิงและเกิดการปะทะในหลายพื้นที่นะหลายจุดจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับและเริ่มปะทะเริ่มมีการปะทะนะครับหนักขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณช่วงห้าโมงของเมื่อเช้ามืดเป็นต้นมานะครับ
คือทางฝ่ายกัมพูชาเองมีทั้งการใช้ ปืนเล็กนะครับปืนใหญ่อาวุธยิงสนับสนุนต่างๆเนี่ยเข้ามานะ
จนเป็นเหตุให้ กำลังพลเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับในพื้นที่ช่องบกนะครับ และยังพบหลักฐานว่า ทางทางฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยได้เปิดพื้นที่การปะทะเพิ่มเติมอีกในหลายพื้นที่ด้วยกันในช่วงเช้ามืดนะครับ
ได้แก่พื้นที่ช่องอานม้านะครับห้วยตามาเรียพื้นที่ปราสาทคณาพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมืองนะครับ
ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้ดำเนินการตอบโต้นะตามแผนเผชิญเหตุนะครับโดยเน้นเป้าหมายทางทหารเป็นหลักนะครับ
ที่โจมตีหรือการกระทำต่อฝ่ายไทยนะครับเช่นทหารทหารแล้วก็ที่ตั้งยิงอาวุธยิงสนับสนุนต่างๆ
รวมทั้งมีการประสานขอรับการสนับสนุนการใช้อากาศยานของกองทัพอากาศ ในการปล่อยนะครับอาวุธนะครับ เพื่อยับยั้งการโจมตีของทหารกัมพูชานะครับซึ่งถือเป็นความจำเป็นในการป้องกันตนเอง หลังพบว่าทางฝ่ายกัมพูชา มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนต่อฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับกรณีการใช้ อาวุธสนับสนุนจากกองทัพอากาศนะครับ
ขอเน้นย้ำว่าการใช้กำลังทางอากาศของฝ่ายไทยนั้นเป็นการปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับ
ซึ่งสามารถจำกัดวงสามารถจำกัดขอบเขตความเสียหายได้เพื่อยับยั้งการโจมตีอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชา ที่ก่อให้เกิด